Et d'agir pour leur population.
And so Memoria is about this.
กลายเป็นผู้กำกับขาประจำเทศกาลหนังเมืองคานไปเรียบร้อยแล้วแหละครับสำหรับผู้กำกับภาพยนตร์สายเลือดไทยอย่างเจ้ย อภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุลเพราะสร้างหนังออกมากี่เรื่องก็ดูจะถูกใจคณะกรรมการไปซะทุกเรื่องรวมถึงภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขาอย่าง Memoria ที่สามารถคว้ารางวัล Jury Prize หรือรางวัลขวัญใจกรรมการจากเทศกาลหนังเมืองคานประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาครองได้สำเร็จ โดยภาพยนตร์เรื่อง Memoria เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ Apichatpong ที่ใช้ฉากหลังของเหตุการณ์อยู่นอกประเทศไทยและใช้ภาษาอังกฤษและภาษาสเปนเป็นภาษาหลักในภาพยนตร์แถมยังได้นักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์อย่างทิลดาสวินตันมารับบทนำอีกด้วย โดยภาพยนตร์เรื่อง Memoria ทิลดาสวินตันรับบทเป็นเจสสิก้าฮอลแลนด์หญิงสาวชาวสกอตแลนด์ที่ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆของประเทศโคลอมเบียเพื่อค้นหาต้นตอของเสียงประหลาดที่ดังและปะทุอยู่ในหัวจนทำให้เธอมีปัญหาในการนอนหลับ
A rumble. Bang!
ภาพยนตร์เรื่อง Memoria เข้าฉายรอบปฐมทัศน์โลกที่เทศกาลหนังเมืองคานประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาพร้อมได้รับเสียงปรบมือกึกก้องยาวนาน สิบสี่ นาทีหลังการฉายภาพยนตร์เสร็จสิ้นลงแถมยังได้รับคำวิจารณ์ทางบวกอย่างท่วมท้นจากบรรดานักวิจารณ์บางคนถึงกับยกให้ Memoria เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ดีที่สุดของเจ้ย Apichatpong เลยทีเดียว ซึ่งรางวัลที่ได้รับในครั้งนี้ได้สร้างสถิติที่น่าทึ่งให้กับประวัติการทำงานของ Apichatpong เป็นอย่างมากเพราะตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีในเส้นทางการเป็นนักสร้างภาพยนตร์ Apichatpong กำกับภาพยนตร์ขนาดยาวมาแล้ว สิบ เรื่องและมีถึง ห้า เรื่องครับที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขันในเทศกาลหนังเมืองคานส่วนหนังทั้ง ห้า เรื่องของ Apichatpong ที่เคยเข้าแข่งขันในเทศกาลหนังเมืองคานจะมีเรื่องไหนบ้างและสามารถคว้ารางวัลอะไรกลับมาบ้างเราย้อนกลับไปทบทวนความทรงจำกันสักหน่อยดีกว่าครับ เริ่มกันที่ผลงานเรื่องแรกของ Apichatpong ในเทศกาลหนังเมืองคานก็คือสุดเสน่หาเรื่องราวความรักระหว่างหญิงสาวชาวไทยชื่อรุ่งกับหนุ่มแรงงานชาวพม่าหนีเข้าเมืองชื่อมินอูที่ชักชวนกันเข้ามาเที่ยวในป่าช่วงบ่ายวันหนึ่งเพื่อแสวงหาความสุขตามใจปรารถนาโดยไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆมาบังคับ สุดเสน่หาเป็นภาพยนตร์ขนาดยาวเรื่องที่สองในชีวิตของ Apichatpong ถัดจากดอกฟ้าในมือมารจึงมีลักษณะของการเป็นหนังทดลองค่อนข้างสูงและมีลายเซ็นของ Apichatpong ปรากฏในผลงานชิ้นนี้อย่างชัดเจน ทั้งการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างป่ากับคนการเชื่อมโยงความสุขและความเศร้าของมนุษย์เข้ากับความทรงจำการใช้แสงอาทิตย์และโรคประหลาดมาสื่อนัยยะบางอย่างของภาพยนตร์ผ่านงานกำกับภาพที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในห้วงความฝันรวมทั้งการใช้เสียงเป็นองค์ประกอบสำคัญและการวางโครงสร้างการเล่าเรื่องที่แบ่งครึ่งหนังออกเป็นสองส่วนอย่างชัดเจน และด้วยสไตล์การกำกับภาพยนตร์ที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นี่เองที่ทำให้สุดเสน่หาไปเข้าตาคริสเตียนจูนจากเทศกาลหนังเมืองคานจนได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขันในสายการประกวดรองโดยเป็นหนังไทยเรื่องที่สองถัดจากฟ้าทลายโจรของวิศิษฏ์ศาสนเที่ยงที่ได้เข้าแข่งขันในหมวดนี้ และหากฟ้าทลายโจรคือผู้เปิดประตูบานแรกให้หนังไทยได้ไปเฉิดฉายในเทศกาลหนังเมืองคานส์สุดเสน่หาก็คือหนังที่สานต่อความสำเร็จได้อย่างสมศักดิ์ศรีเพราะสุดเสน่หากลายเป็นหนังไทยเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศในสายการประกวดรองของเทศกาลหนังเมืองคานส์มาได้สำเร็จท่ามกลางเสียงยินดีปรีดาของนักดูหนังชาวไทยรวมถึงบรรดานักวิจารณ์และสื่อมวลชนสายภาพยนตร์ของฝรั่งเศสที่เขียนข่าวและเชียร์หนังเรื่องนี้อย่างเอิกเกริกมาตั้งแต่วันแรกๆที่สุดเสน่หาเข้าฉายในเทศกาลหนังเมืองคานส์ และในอีกสองปีต่อมา Apichatpong ก็กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้งกับภาพยนตร์เรื่องสัตว์ประหลาด เรื่องราวความรักระหว่างพลทหารชื่อเก่งและลูกจ้างโรงน้ำแข็งชื่อโต้งที่กำลังก่อร่างสร้างตัวขึ้นท่ามกลางข่าวเรื่องการหายตัวไปของวัวควายและชาวบ้านซึ่งอาจเกิดจากฝีมือของวิญญาณเสือร้ายที่สถิตอยู่ในป่าตามความเชื่อโบราณ นี่เป็นอีกครั้งที่ Apichatpong กำหนดให้ป่าเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อเรื่องราวในภาพยนตร์เหมือนกับที่ในสุดเสน่หาเขาได้ใช้ป่าเป็นดินแดนที่พามนุษย์กลับไปสู่รากเหง้าดั้งเดิมที่ปราศจากกฎเกณฑ์ทางสังคมใดๆมาแบ่งแยกพรมแดนและเชื้อชาติ ส่วนป่าในสัตว์ประหลาดก็คือสถานที่ที่นำพามนุษย์กลับไปสู่สิ่งที่เป็นนามธรรมมากขึ้นนั่นก็คือแนวคิดเกี่ยวกับสัญชาตญาณดิบและการก่อกำเนิดของสามัญสำนึก อย่างไรก็ตาม Apichatpong ไม่ได้นำเสนอแนวคิดนี้ในหนังของเขาอย่างตรงไปตรงมาแต่นำเสนอผ่านเรื่องเล่าขานของชาวบ้านเกี่ยวกับวิญญาณเสือร้ายผู้หิวโหยและโดดเดี่ยวที่ต้องการนำวิญญาณของมนุษย์ไปอาศัยอยู่ในโลกของมัน ภาพยนตร์เรื่องสัตว์ประหลาดของ Apichatpong ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่อีกครั้งในฐานะภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขันในสายการประกวดหลักของเทศกาลหนังเมืองคานส์เลี่ยงกลายเป็นหนังที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดในปีนั้นเนื่องจากหนังเรื่องนี้ได้รับทั้งเสียงปรบมือและเสียงร้องกลด่าจากนักวิจารณ์ในระดับพอๆกันไม่ต่างกับคณะกรรมการตัดสินรางวัลซึ่งก็แบ่งออกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนยืนยันจากปากของเควินติน ทารันติโนซึ่งเป็นประธานกรรมการตัดสินรางวัลในปีนั้นที่เคยออกมาบอกว่าสัตว์ประหลาดของ Apichatpong เป็นหนังที่ได้รับการถกเถียงมากที่สุดในหมู่คณะกรรมการ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นกรรมการฝั่งที่รักหรือเกลียดหนังเรื่องนี้ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าสัตว์ประหลาดเป็นหนังที่มีพลังและพลังของมันนี่เองที่ทำให้เกิดการถกเถียงและต่อยอดบทสนทนาออกไปอย่างกว้างขวาง และแม้ว่าสุดท้ายสัตว์ประหลาดจะพ่ายแพ้ให้กับภาพยนตร์เรื่อง Fahrenheit ไนน์ อีเลฟเว่น ของไมเคิลมัวร์ที่ชนะรางวัลปาล์มทองคำในปีนั้นแต่คณะกรรมการก็ได้มอบรางวัลพิเศษ Jury Prize ให้กับภาพยนตร์เรื่องสัตว์ประหลาดซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจอยู่ไม่น้อยเพราะเป็นรางวัลที่ไม่ได้มีการแจกกันทุกปีแต่จะมอบให้เฉพาะภาพยนตร์ที่มีความโดดเด่นเป็นพิเศษเท่านั้น
Goes to the Thai film
Le second prix ex aequo
Tropical Malady.
revient.
หลังประสบความสำเร็จจากสัตว์ประหลาดสองปีต่อมา Apichatpong ก็เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องแสงศตวรรษที่กึ่งๆจะเป็นหนังขั้วตรงข้ามของสัตว์ประหลาดเพราะเล่าถึงสังคมมนุษย์ในโลกศิวิไลที่สัญชาตญาณสัตว์ป่าในตัวเราค่อยๆถูกกลืนกินจนมีสภาพไม่ต่างจากเครื่องจักรไร้จิตวิญญาณ แม้แสงศตวรรษจะมาพร้อมกับแนวคิดที่ล้ำลึกและนักวิจารณ์ก็เทคะแนนบวกเป็นส่วนใหญ่แต่กลับไม่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าประกวดในเทศกาลหนังเมืองคานส์ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะโครงสร้างการเล่าเรื่องของแสงศตวรรษที่แบ่งครึ่งหนังออกเป็นสองส่วนค่อนข้างซ้ำทางกับผลงานชิ้นก่อนๆของ Apichatpong จนขาดความสดใหม่ อย่างไรก็ตามในอีกสี่ปีต่อมา Apichatpong ก็ได้กลับมาเยือนเทศกาลหนังเมืองคานส์อีกครั้งพร้อมกับภาพยนตร์เรื่องลุงบุญมีระลึกชาติซึ่งในครั้งนี้ Apichatpong เปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่องจากเดิมที่แบ่งครึ่งหนังเป็นสองส่วนกลายเป็นหนังที่เล่าเรื่องอย่างไร้ระเบียบแบบแผนแหวกกฎเกณฑ์การสร้างภาพยนตร์ยิ่งกว่าเดิมเพราะลุงบุญมีระลึกชาติเป็นหนังที่เต็มไปด้วยฉากที่เป็นเอกเทศมากมายทั้งในห้วงอดีตปัจจุบันและอนาคต โดยจะเล่าสลับกับเส้นเรื่องหลักที่พูดถึงวาระสุดท้ายของลุงบุญมีชายชราที่ป่วยด้วยโรคไตวายโดยเขาเชื่อว่าอาการเจ็บป่วยนี้เป็นผลกรรมจากการที่เขาเคยฆ่าพี่น้องชาวอีสานที่เป็นคอมมิวนิสต์ตายหลายคนในสมัยที่เขายังรับราชการทหาร ซึ่งเรื่องราวในอดีตของลุงบุญมีผู้กำกับ Apichatpong ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสงครามปราบปรามคอมมิวนิสต์ที่หมู่บ้านนาบัวจังหวัดนครพนมเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งมีประชาชนมากมายถูกทหารฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมแต่ปัจจุบันเหตุการณ์ชวนสลดนี้ได้กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกทำให้เลือนหายไปจากความทรงจำของคนไทยไปซะแล้ว เทศกาลหนังเมืองคานส์ครั้งที่ หกสิบสาม เริ่มขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบ ในช่วงแรกสื่อมวลชนและนักวิจารณ์ต่างก็บ่นกันว่าเป็นปีที่ค่อนข้างจืดชืดเพราะไม่ค่อยมีหนังที่น่าสนใจโดยเฉพาะในแง่ของความสดใหม่ จนกระทั่งลุงบุญมีระลึกชาติของ Apichatpong เข้าฉายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเทศกาลหนังเมืองคานส์ในปีนั้นก็กลับมาคึกคักทันทีเพราะหนังมีความโดดเด่นในแง่ของศิลปะการเล่าเรื่องที่แตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆในปีนั้นแถมคำวิจารณ์ก็เทไปในทางบวกอย่างท่วมท้นทั้งโรเจอร์ อีเบิร์ตจากชิคาโกซันไทมส์ที่ให้นิยามหนังเรื่องลุงบุญมีระลึกชาติว่าเป็นหนังจากประเทศไทยที่แสนจะแปลกตาชวนฝันและลึกลับ จอห์นฟรอสจากฟรานซ์ ยี่สิบสี่ บอกว่าลุงบุญมีระลึกชาติคือการผสมผสานกันระหว่างบทกวีและพลังงานลึกลับที่ทั้งคุกคามและหล่อเลี้ยงหัวใจผู้ชม ส่วนทิมเบอร์ตันประธานกรรมการตัดสินรางวัลในปีนั้นก็กล่าวว่าลุงบุญมีระลึกชาติดูคล้ายความฝันที่ทั้งแปลกประหลาดและงดงามซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้พบเห็นกันบ่อยๆ
ข้อยเหลือเวลาอยู่บ่หลายแล้ว
เสียงชื่นชมที่ได้รับอย่างเป็นเอกฉันท์ทำให้สื่อมวลชนหลายสำนักยกให้ลุงบุญมีระลึกชาติกลายเป็นหนังที่ดีที่สุดของเทศกาลหนังเมืองคานส์ปี สองพันสิบ ถึงขั้นคาดการณ์ว่าหนังเรื่องนี้จะต้องคว้ารางวัลปาล์มทองคำกลับบ้านอย่างแน่นอนและสุดท้ายก็เป็นไปตามที่สื่อคาดไว้จริงๆเมื่อทิมเบอร์ตันขึ้นมาประกาศว่าภาพยนตร์เรื่องลุงบุญมีระลึกชาติคือผู้ชนะรางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์ประจำปี สองพันสิบ
I think it's a, a very important history for Thai cinema because this is the first time
ลุงบุญมีระลึกชาตินับเป็นภาพยนตร์ไทยเรื่องแรกในประวัติศาสตร์ที่ชนะรางวัลนี้และหากมองว่าเทศกาลหนังเมืองคานส์คือเทศกาลหนังที่สำคัญที่สุดของโลก
for Thailand
Apichatpong ก็น่าจะถือว่าเป็นผู้กำกับชาวไทยที่สามารถพาหนังไทยมาได้ไกลที่สุดเท่าที่เคยมีมา แม้แต่ตัว Apichatpong เองหลังจากนั้นก็ยังไม่มีหนังขนาดยาวเรื่องไหนของเขาที่จะประสบความสำเร็จเท่ากับลุงบุญมีระลึกชาติอีกเลยอย่างไรก็ตามผลงานของ Apichatpong ก็ยังได้รับการตอบรับที่อบอุ่นจากเทศกาลหนังเมืองคานส์เสมอ ทั้งแม่โขงโฮเทลในปี สองพันสิบสอง ที่เข้าฉายในสาย Special Screening และรักที่ขอนแก่นในปี สองพันสิบห้า ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าแข่งขันในสายการประกวดรองและยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากผู้เข้าร่วมเทศกาลและสื่อมวลชนจากทั่วโลกเช่นเคย รักที่ขอนแก่นเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ๆก็มีทหารพร้อมใจกันหลับไหลเป็นเจ้าชายนิทราอย่างไร้สาเหตุและดูเหมือนพวกเขาเองก็เต็มใจที่จะหลับไหลไปแบบนี้มากกว่าจะอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในโลกความจริง Apichatpong ได้พาผู้ชมไปค้นหาคำตอบของสภาวะอันไม่ปกติของเหล่าทหารผ่านฉากต่างๆของภาพยนตร์เรื่องรักที่ขอนแก่นโดยไม่ได้มีการเฉลยคำตอบอย่างตรงไปตรงมาแต่ Apichatpong จะค่อยๆโปรยคำใบ้เอาไว้ตลอดทางซึ่งหากใครตีความในย่านล้ำลึกเหล่านี้ออกก็อาจจะเกิดภาวะตื่นรู้ทางการเมืองถึงขั้นตาสว่างกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม Apichatpong ตัดสินใจไม่นำรักที่ขอนแก่นเข้าฉายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้มีประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวสุ่มเสี่ยงต่อการถูกแบนหรือถูกเซ็นเซอร์จากรัฐบาลเหมือนกับที่ผลงานเรื่องก่อนๆของเขาเคยโดนมาแล้ว ดูเหมือนว่าการที่ศิลปินไทยถูกปิดกั้นเสรีภาพจากรัฐไทยมากขึ้นทุกทีก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Apichatpong ตัดสินใจบอกลาการทำหนังที่ใช้ฉากหลังเป็นประเทศไทยแล้วหันไปกำกับหนังที่ใช้ภาษาต่างประเทศเรื่องแรกในชีวิตอย่าง Memoria โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ Apichatpong ใช้ฉากหลังเป็นเมืองโบโกตาประเทศโคลอมเบียซึ่ง Apichatpong บอกว่าเป็นประเทศที่มีหลายๆอย่างคล้ายคลึงกับประเทศไทยทั้งความเชื่อเรื่องลี้ลับและประวัติศาสตร์การเมืองอันยุ่งเหยิง อย่างไรก็ตาม Apichatpong ยืนยันว่า Memoria ไม่ใช่หนังการเมืองแต่เป็นหนังที่พูดถึงการหวนทบทวนความทรงจำการเยียวยาบาดแผลและการค้นหาตัวตนของผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกเดินทางไปยังสถานที่และวัฒนธรรมที่ไม่คุ้นเคยซึ่งหลายๆเหตุการณ์ที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่องนี้ผสมผสานขึ้นจากความทรงจำและประสบการณ์ส่วนตัวของผู้กำกับ Apichatpong เองดังนั้นถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง Memoria จะเป็นหนังที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่ก็ยังมีตัวตนของ Apichatpong ปรากฏอยู่ในหนังอย่างชัดเจน